สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับ วันนี้มาทำน้ำหมักกล้วยครับ เอาไว้พ่นต้นไม้ต่างๆนะครับ ทั้งกล้วยไม้แคคตัส พืชที่เรากินได้นะครับ อันนี้ก็ทำนี่กล้วยนะครับ กล้วยหนึ่งหวี นมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยวอันไหนก็ได้นะครับ น้ำตาลทรายครับ ทรายแดงก็ได้ ทรายขาวก็ได้นะครับ ขวดที่เราจะหมักนะครับ เป็นอันนี้ผมใช้ขวดนมครับ ขวดอะไรก็ได้ครับ ที่มีฝาปิดครับ ปิดครับ แล้วก็ทำการปอกกล้วยนะครับ ปอกกล้วยแล้วก็ใส่ในภาชนะครับ เติมน้ำตาล แล้วก็ใส่นมเปรี้ยวนะครับ ครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ กล้วยนะครับ ใส่ในนี้นะครับ หั่นเป็นท่อนๆนะครับ ก็ถ้าขี้เกียจมากก็ใส่ทั้งหมดก็ได้ครับ ถ้ามันไม่ขี้เกียจก็หั่นเป็นท่อนๆนะครับ เอาเราสบายใจว่าครับ เพราะว่าเราลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะครับ ใส่ยังไงตามได้ครับ คิดว่าเรากินกับข้าวครับ เรากินกับข้าว เรากินคำเล็กเราก็หั่นเล็กครับ เรากินคำใหญ่เราก็ใส่ทั้งลูกเลยครับ ครับ บางทีเขาก็มีส่วนตวงนะครับ แต่ผมไม่มีส่วนตวงนะครับ ผมทำสไตล์ผมนะครับ ผมทำสไตล์ผม ก็เหมือนกับพืชกับเราที่เรากินนะครับ ครับ เราใส่อะไรเยอะ มันก็ได้กินเยอะนะครับ ตามสูตรก็อาจจะมีหลายอย่างนะครับ ใส่สูตรเท่านี้กล้วยทำนี้ครับ แต่ของผมไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ใส่ไปเลยครับ ครับ ใส่ทั้งลูกเลยครับ ครับ ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมันทำการหมัก เดี๋ยวมันจะไปบริหารการจัดการกันเองครับ เราให้เวลามันทำงานอยู่แล้วครับ ครับ แต่ยังไงเราก็ต้องเอาเปลือกออก เอาแต่เนื้อ เหลือแต่ครึ่งเนี่ยครับ ครับ ใส่ไปเลยครับ กินได้ด้วยนะครับ ถ้าทำหมัก ทำพวกนี้ครับ บางเจ้าเขาก็จะหมักแบบนี้ครับ ทำเป็นน้ำส้มกล้วยครับ ครับ แต่ผมจะเอาไปรดผักนะครับ มันมีประโยชน์ รดผัก รดต้นไม้ ต้นไม้ที่เราชอบครับ ต่างๆนะครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลก็ประมาณ ผมใส่อยู่ 1 แก้วกาแฟนะครับ แก้วกาแฟ แก้วเท่านี้นะครับ หลังจากเราใส่น้ำตาลเสร็จแล้วนะครับ เราจะใส่นมเปรี้ยวครับ ใส่ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ช้อนหนึ่งเท่านั้นนะครับ อย่าใส่มากเปลือง ส่วนที่เหลือกินครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาแล้วก็เขย่าครับ ให้น้ำตาลกับกล้วยครับ กับที่เข้าทางกันนะครับ พอได้ที่แล้วครับ หมักไว้7 วันนะครับ 7 วันมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ สีออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราหมักกล้วยกับน้ำตาลกับนมเปรี้ยวแล้วนะครับ ผ่านไป7 วันนะครับ เราก็กรองเอาแต่น้ำนะครับ ครับอย่างนี้ครับ เราไม่ต้องเติมน้ำนะครับ ให้กล้วยน้ำตาลกับนมเปรี้ยวครับ เขาผลิตน้ำมันออกมาเองนะครับ 7 วันเราก็กรองครับ กรองออกมา ใส่ขวดเก็บไว้ได้ครับ ใส่ขวดเก็บไว้ ไปรดผักรดต้นไม้รดกล้วยไม้ต่างๆ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตาม